快乐学中文三大家好同学们好สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับเราซือท็อปอีกแล้วนะครับในตี้ลิ่วเคอร์บทที่หกนั่นเองครับบทนี้เราจะมาเรียนเรื่อง这是什么颜色这是什么颜色แปลว่านี่คือสีอะไรนั่นเองนะครับในบทนี้จะทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยรู้จักสีต่างๆนะครับเอ ว่าแต่นักเรียนเนี่ยรู้จักสีอะไรบ้างนะครับในภาษาจีนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเรียนกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยให้นักเรียนเนี่ย เตรียมเปิดหนังสือแล้วฝึกดูตามไปพร้อมๆกันเลย 生词表生词表ตารางคำศัพท์นะครับในหนังสือเนี่ยจะอยู่ในหน้าที่สามสิบแปดนั่นเองนะครับแบบเรียนของเรานะครับให้นักเรียนเนี่ยรู้จักคำศัพท์ก่อนเราจะได้ไปเข้าสู่บทเรียนแล้วจะได้รู้ว่าสีนี้คือสีอะไรนะครับสีที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ ออกเสียงตามเราซื้อด้วยนะครับหงเซ่อ ใจสวยเปี้ยนอีกครั้งนะครับหงเซ่อ หงเซ่อคือสี แดงนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปครับข้อที่สอง หวงเซ่อ ใจสวยเปี้ยนหวงเซ่อ หวงเซ่อคือสีเหลืองนั่นเองนะครับอย่าลืมพูดตามด้วยนะครับจะได้จำได้ ข้อต่อไปครับหลานเซ่อ ใจสวยเปี้ยนหลานเซ่อเก่งมากครับหลานเซ่อคือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับข้อต่อไปครับ ลี่เซ่อ ใจสวยเปี้ยนครับลี่เซ่อ ลี่เซ่อคือสีเขียวนั่นเองครับต่อไป เฮยเซ่อ ใจสวยเปี้ยนครับเฮยเซ่อ เฮยเซ่อคือสีดำนั่นเองครับคำต่อไปครับ ไปเซ่อ ใจสวยเปี้ยนไปเซ่อ ไปเซ่อแปลว่าสีขาวนั่นเองนะครับข้อต่อไปครับ เหยียนเซ่อ เหยียนเซ่อ เก่งมากครับเหยียนเซ่อเนี่ยแปลว่าสีหรือว่าสีสันต่างๆนั่นเองนะครับข้อต่อไปครับ ซื่อ เตอ ซื่อ เตออ่าซื่อเตอตัวนี้นะครับแปลว่าเป็นหรือว่าแปลว่าคือก็ได้นั่นเองนะครับ อ่าเมื่อนักเรียนเนี่ยจำคำศัพท์ได้แล้วนะครับ เราซื้อเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือเนี่ยย้อนกลับไปในหน้าที่ สามสิบหก นะครับ ในหน้าที่ สามสิบหก เนี่ย ข้านถูเสียสือหยี่นะครับ ข้านถูเสียสือหยี่นะครับ แปลว่าเรียนรู้คำศัพท์ด้วยรูปภาพนั่นเองนะครับ มาดูรูปภาพแรกนะครับ ออกเสียงตามด้วยถ้าใครที่จำได้นะครับ รูปนี้คือ หงเซ่อสีแดงนั่นเองนะครับ เก่งมากครับ รูปต่อไปครับ หวงเซ่อสีเหลืองเก่งมากครับ ต่อไปครับ หลานเซ่อ หลานเซ่อคือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ เก่งมากครับ ต่อไปครับ ลี่เซ่อ ลี่เซ่อคือสีเขียวนั่นเองครับ ต่อไปครับ เฮยเซ่อ เฮยเซ่อ เฮยเซ่อคือสีดำครับ เก่งมากครับ ต่อไปครับ ไปเซ่อ ไปเซ่อ ไปเซ่อคือสีขาวนั่นเองนะครับ เก่งมากครับ นักเรียนสามารถจำคำศัพท์เรื่องสีได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูบทต่อไปกันเลยนะครับ ซัวอีซัว ฝึกสนทนานะครับ เราซื้อเนี่ยอยากจะให้พวกเราเนี่ยเปิดหนังสือไปในหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะครับ มาช่วยกันฝึกสนทนานะครับ โดยเราซื้อเนี่ยก็จะพูดตามให้พูดก่อนให้พวกเราเนี่ยประโยคแรกนะครับ แล้วให้พวกเราเนี่ยพูดตามนะครับ อ่ามาดูรูปภาพสิ อ่ามีหนังสือสีแดงแล้ว เพราะฉะนั้นลองมาดูโจทย์นะครับ ข้อนี้เขาถามว่า เจ้อซื่อเซินมาเหยียนเซ่อ พูดตามเราซื้อนะครับ เจ้อซื่อเซินมาเหยียนเซ่อ เจ้อเนี่ยแปลว่านี่นะครับ ซื่อแปลว่าคือครับ เซินเมอแปลว่าอะไร เหยียนเซ่อคือสีครับ เขาชี้ไปที่หนังสือสีอะไรครับ สีแดงนั่นเอง แล้วเขาถามว่าเจ้อซื่อเซินมาเหยียนเซ่อ แปลว่านี่คือสีอะไรนั่นเองนะครับ เอ๊ะถูกไหมเอ่ย ถูกต้องครับ นี่คือสีอะไร เราจะตอบว่าอะไรดี ดูคนล่างตอบนะครับ ตอบง่ายๆเลยเห็นไหมครับ เจ้อซื่อหงเซ่อ พูดตามอีกครั้งนะครับ เจ้อซื่อหงเซ่อ เจ้อซื่อหงเซ่อแปลว่านี่คือหงเซ่อคือสีแดงนั่นเองนะครับ เจ้อซื่อหงเซ่อแปลว่านี่คือสีแดง ยากไหมเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมครับ ลองดูประโยคต่อไปครับ อ่ารูปที่สองนะครับ มาดูกันบ้างครับ อ่าเขาชี้ไปอีกแล้ว มีสีขาวกับสีดำนะครับ มาดูประโยคคำถามที่เขาใช้นะครับ หน้าซื่อเซินมาเหยียนเซ่อ หน้าซื่อเซินมาเหยียนเซ่อ คำนี้นะครับ หน้าแปลว่านั่นนะครับเออห่างออกไปหน่อยนึงนะครับ นั่นซื่อเซินมาเหยียนเซ่อนั่นคือสีอะไรใช่ไหมครับเซินมาแปลว่าอะไรเหยียนเซ่อคือสีครับ นั่นคือสีอะไรนะครับ ดูซิเราจะตอบว่าอะไรเอ่ย 那是白色和黑色那是白色和黑色อ่าแปลว่าหน้าแปลว่านั่นนะครับซื่อแปลว่าคือนะครับไปเซอร์คือสีขาวนั่นเองเหอแปลว่ากับนะครับเฮยเซอร์แปลว่าสีดำนะครับเพราะฉะนั้นหน้าซื่อไปเซอร์เหอเฮยเซอร์แปลว่า นั่นคือสีขาวกับสีดำนั่นเองนะครับไปดูประโยคต่อไปกันเลยครับ รูปประโยคต่อไปนะครับรูปนี้นะครับดูซิเขาถืออะไรมาเขาถือกระเป๋าแล้วนะครับ เอนักเรียน ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ป สอง เราซื้อสอนไปแล้วนะครับคำว่ากระเป๋าภาษาจีนเนี่ยคืออะไรเพราะฉะนั้นห้ามลืมนะครับใครที่ลืมเนี่ยมาทบทวนกันในบทนี้ครั้งหนึ่งนะครับ你的书包是什么颜色你的书包是什么颜色เห็นไหมครับ你แปลว่าคุณนะครับกระเป๋าของคุณเนี่ย คือ什么颜色คือสีอะไรนั่นเองนะครับมาดูสิครับ กระเป๋าหนังสือของคุณคือสีอะไรนั่นเองนะครับหรือกระเป๋าของคุณเนี่ยสีอะไรนั่นเองนะครับข้อนี้ สีอะไรครับสีเขียวเพราะฉะนั้นวิธีตอบนะครับเวลาเขาถามว่าหนีเราต้องตอบเป็นวอใช่ไหมครับ我的书包是绿色的我的书包是绿色的แปลว่ากระเป๋าหนังสือของฉันเนี่ยคือสี เขียวนั่นเองถูกไหมเอ่ยถูกต้องครับ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากนะครับเราซื้อหวังว่านักเรียนเนี่ยจะนำคำศัพท์ที่ได้เนี่ยไปฝึกสนทนาฝึกพูดนะครับแล้วก็จำให้ได้ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันเราซื้อจะถามนะครับว่าสีต่างๆภาษาจีนเนี่ยมีสีอะไรนะให้นักเรียนตอบให้ได้ให้ถูกต้องด้วยนะครับต่อไปครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับเราซื้อเนี่ยก็มีเพลงนะครับ มาให้พวกเราเนี่ยฝึกร้องกันหนึ่งเพลงนะครับลองมาดูซิเป็นเพลงอะไรเอ่ย อ่าเปิดหนังสือไปในหน้าที่สามสิบแปดนะครับชื่อเพลงนี้นะครับมีชื่อว่าเสี่ยวหัวปี เสี่ยวหัวปีนะครับให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่านตามเราซื้อทีละบรรทัดก่อนนะครับเสี่ยวหัวปี เสี่ยวหัวปี เจินเหมยลี่ ต่อไปนะครับ หัวไท่หยางเสี่ยวมีมี ต่อไปนะครับ หัวเสี่ยวเชาลี่โย่ลี่ ต่อไปนะครับ หัวจื้อจี ชวนหัวอี ต่อไปเราจะมาฝึกร้องให้มันเร็วขึ้นนะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เสี่ยวหัวปี เจินเหมยลี่ หัวไท่หยาง เสี่ยวมีมี หัวเสี่ยวเฉา ลี่โย่ลี่ หัวจื้อจี ชวนหัวอี เป็นยังไงกันบ้างครับเพลงนี้ ถ้าพวกเราเนี่ยฝึกร้องให้คล่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเนี่ยมาร้องให้เราซื้อฟังด้วยนะครับอ่าครับก็หมดเวลาแล้วสำหรับบทที่ หก ของพวกเรานะครับ เราซื้อหวังว่าพวกเราเนี่ยจะไปฝึกทบทวนแล้วก็ทำการบ้านให้ถูกต้องด้วยนะครับ วันนี้เราซื้อไปแล้ว同学们再见再见บ๊ายบายครับ。